สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ พบกับช่องสมัยอ้ายคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มีแนวมานำเสนอครับ นี่แหละครับ แนวนะ ถังดักแมงครับ บ้านนี้ครับ เบิ่งถังดักแมงอิสราเอลครับ ก็ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับ ถังดักแมงครับ ใส่โซลาร์เซลล์ครับ คักขนาดครับ ครับ เบิ่งเลยครับ โซลาร์เซลล์ครับ ถังดักแมงครับ วิธีดักแมงบ้านนี้ครับ เอาง่าย เก็บง่ายครับ แบบนี้ครับ เฮ็ดง่าย เก็บง่ายครับ อยากเฮ็ดเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้ครับ นี่ ง่ายครับ เก็บง่ายครับ สองถังครับ พี้ถังหนึ่งครับ ครับ ถังดักแมลงครับ ลงทุกแมงครับ นี่ แมงหยังก็ลงหมดทุกอย่างครับ นี่ ว่าแต่มีแมง บ้านนี้ทันสมัยขนาดครับ หัวคิดดีขนาดครับนี่ มันก็เฮ็ดง่ายๆครับ แบบนี้ครับ กับบรรยากาศตอนนี้ 10 โมงครับ ฮ้อนขนาดครับ กับสถานการณ์ที่บ่ปกติครับ ป่าแครอทครับ เก็บแล้วครับนี่ ถิ่มเคิ่งหนึ่งครับ ครับ เนื้อที่ 1,000 ไร่ครับ เนื้อที่ 1,000 ไร่ครับ แดดฮ้อนขนาดครับ แดดกาฮ้อนครับ ครับ ภูเขาก็งามครับ ภูเขา กับบรรยากาศครับ แดดฮ้อนขนาดครับ ตอนนี้ 30 องศาครับ 35 องศาครับ นี่ครับ ถังดักแมงครับ ให้เบิ่งคักๆครับ เฮ็ดง่ายครับ ผลิตได้ เอาไปนำประยุกต์ใช้ได้ครับนี่ นี่แหละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ